นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ตัณหักขโย สัพพะทุกขัง ชินาติณบัดนี้ อาตมภาพ จักรับประทานแสดงพระธรรมเทศนา ในบุญญกถา ว่าด้วยเรื่องตัณหา เพื่อเป็นการสวดสงองค์ศรัทธา ปรับบัญญาบารมี เพิ่มพูนกุศล บุญญราศี ในส่วนธรรมัสวนะใหม่ แก่ท่านสาธุชนทั้งหลาย บรรดาที่มาประชุม พร้อมกันในสถานที่นี้ กิเลส ก็คือสิ่งที่ ทำให้เกิดความ เศร้าหมอง ซึ่งได้แก่ ความโลภ ความโกรธ ความหลง กิเลสนั้น สามารถแบ่งประเภท ของกิเลสออกได้ ดังนี้ 1. ราคะ ราคะนั้นแบ่งย่อยออกได้เป็น คือ ความโลภอย่างแรง จนแสดงออกมา เช่น การลักขโมย ปล้น จี้ ข่มขืนกระทำชำเรา เป็นต้น เรียกว่า อภิชฌา วิสมโลภะ ความเพ่งเล็ง เอาของคนอื่น มาเป็นของตัว มีใจอยากได้ของคนอื่น แต่ยังไม่ถึงกับแสดงออก เรียกว่า อภิชฌา ความอยากได้ในทางไม่ชอบ เช่น การยอมรับสินบน การทุจริต เพื่อแลกกับการมีทรัพย์ เป็นต้น เรียกว่า ปาปิชฌา ความมักมาก เห็นแก่ได้ ด้วยการเอามาเป็นของตน จนเกินพอดี เอาประโยชน์ใส่ตัว โดยไม่คำนึงถึงคนอื่น เรียกว่า มหิจฉา ความยินดีในกาม ก็คือยังไม่สามารถละกิจกรรมทางเพศได้ ยังมีความรู้สึก มีแรงกระตุ้น มีความพอใจในเรื่องเพศ เรียกว่า กามราคะ ความยินดีในรูปธรรมอันปราณีต ก็คือติดใจ อยู่ในอารมณ์ ของรูปฌาน ปรารถนาในรูปของภพ เมื่อทำสมาธิ ขั้นสูงขึ้นไป เรียกว่า รูปราคะ ความยินดี ในอรูปฌาน ก็คือติดอยู่ในอารมณ์ ของ อรูปฌาน เมื่อทำสมาธิ ถึงภพของ อรูปภพ เรียกว่า อรูปราคะ โทสะ โทสะนั้นสามารถ แบ่งย่อยออกไปได้ คือ พยาบาท คือการผูกใจอาฆาต มีใจที่ไม่หวังดี มีการจองเวร โทสะ คือการคิดประทุษร้าย เนื่องด้วยมีใจพยาบาทแล้ว ก็มีใจคิดหมาย ทำร้าย โกธะ คือความโกรธ ความเดือดร้อนใจ ซึ่งล้วน เป็นไฟ ที่เผาตัวเอง ปฏิฆะ คือความขัดใจ ความไม่พอใจ อันทำให้เกิด อารมณ์หงุดหงิด โมหะ โมหะนั้นสามารถแบ่งย่อยออกได้เป็น คือ ความเห็นผิดเป็นชอบ เช่น การไม่เชื่อในเรื่องบาป เรื่องบุญเป็นต้น เรียกว่า มิจฉาทิฏฐิ ความหลงผิด คือไม่รู้ ตามความเป็นจริง เรียกว่า โมหะ การเห็นว่ามีตัวตน เช่น การเชื่อ ในสิ่งที่ มองเห็นด้วยตาเปล่าเท่านั้น เรียกว่า สังกายทิฏฐิ ความสงสัย คือสงสัยในพระธรรม คำสั่งสอน ในการปฏิบัติ เพื่อความพ้นทุกข์ เรียกว่า วิจิกิจฉา การยึดถืออย่างงมงาย เช่น การไปกราบไหว้สัมภเวสี ที่อยู่ตามต้นไม้ เพื่อขอลาภเป็นต้น เรียกว่า สีลัพพตปรามาส ความถือตัว คือการสำคัญตัวเองผิดว่าเป็นอย่างโน้น เป็นอย่างนี้ เรียกว่ามานะ ว่า <coughs> ความฟุ้งซ่าน คือการที่จิตวอกแวก คิดไม่เป็นสาระ ไม่อยู่กับร่องกับรอย ไม่มีสมาธิ หรือ การทำสมาธิไม่นิ่ง เรียกว่า อุทธัจจะ ความไม่รู้จริง คือการที่รู้แค่ผิวเผิน หรือ การทึกทักเอาเอง ไม่ปฏิบัติตามหลักพระธรรม ยังไม่เกิดปัญญา เรียกว่า อวิชชา โทษของการมีกิเลส ดังกล่าวข้างต้น พอสรุปได้สั้นๆดังนี้คือ ราคะ มีโทษน้อยแต่คลายช้า โทสะ มีโทษมาก แต่คลายเร็ว โมหะ มีโทษมาก แต่คลายช้า ดังบทประพันธ์ที่ว่า หมดราคะ โทสะ โมหะแล้ว จิตผ่องแผ้ว เลิศดี ไม่มีสอง ย่อมมีค่า สูงจริง ยิ่งเงินทอง เหมือนศูนย์ส่อง ท้องฟ้า สง่างาม ดังเรื่องของ พระมหาโมคคัลลานะเถระ ในครั้งพุทธกาล มีเรื่องที่แปลกอยู่อย่างหนึ่ง ซึ่งสร้างความปวดร้าวและเจ็บแสบ ให้แก่ภิกษุผู้เป็นปุถุชน แต่ ยังหนาด้วยกิเลสอย่างยิ่ง สำหรับพระอรหันต์ก็รู้สึกว่าเป็นของธรรมดา เรื่องนั้นก็คือ การติฉินนินทา การบำเพ็ญตน เป็นนักประจบสอพลอ แก่ฟ้อง ของภิกษุทั้งหลาย พระมหาโมคคัลลานะเถระ ซึ่งนับว่า เป็นพระ อัครสาวกเบื้องซ้าย ของพระศาสดา ก็ถูกฟ้องหาว่าท่าน เป็นผู้มีความอาลัย ยังไม่หมดสิ้นกิเลส ไม่สมกับเป็น อัครสาวกที่แท้จริง ทั้งนี้ เรื่องนี้ก็เนื่องมาจากเหตุเพียงเล็กน้อย เกี่ยวกับเสนาสนะของท่านเท่านั้น องค์พระบรมศาสดา ได้สดับเช่นนั้น ก็ทรงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย พระมหาโมคคัลลานะ ไม่มีตัณหาแล้ว พระศาสดา ทรงตรัสพระคาถานี้ว่า ผู้ใด ไม่มีความอาลัย รู้ชัดแล้ว เป็นผู้หมดความอาลัย เราเรียกผู้นั้นว่าเป็นพราหมณ์ จากคติเรื่องนี้ คือผู้ที่หมดสิ้นความอาลัย ตัณหาย่อมได้ชื่อว่า เป็นสมณะที่แท้จริง ส่วน ผู้มีความอาลัยตัณหา ย่อมหาใช่สมณะ ที่แท้จริงไม่ ได้ชื่อเพียงแต่ว่า ผู้บวช เพื่อกิน เพื่อทำลายศาสนาเท่านั้น จึงสมดังพุทธศาสนสุภาษิตณเบื้องต้นนั้นว่า ตัณหักขโย สัพพทุกขัง ชินาติ ซึ่งแปลความว่า ความสิ้นตัณหา ย่อมชนะทุกข์ ทั้งปวง เทศนาวสาเน ในอวสานการเป็นที่สิ้นสุด แห่งพระธรรมเทศนา ในปุญญกถา ว่าด้วยเรื่องตัณหา พุทธานุภาเวนะ ธัมมานุภาเวนะ สังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพ แห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญกุศลทั้งหลาย ที่ทุกท่านได้บำเพ็ญ ขอจงรวมลงเป็นตบะ เดชะพระวปัจจัย หนุนนำให้ท่านทั้งหลาย และครอบครัว จงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ คุณสารสมบัติ ธรรมสารสมบัติ ธนสารสมบัติ ประสบแต่สิ่งอันพึงปรารถนา ในทุกทิพา ราตรีกาล แสดงพระธรรมเทศนา ในปุญญกถา ว่าด้วยเรื่อง ตัณหานี้ ก็พอสมควรแก่เวลา จึงขอสมมุติ ยุติลงคงไว้ แต่เพียงเท่านี้ เอวัง ก็มีด้วยประการฉะนี้